สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ชื่อคุนากร ตามหลักทักษาปกรณ์ ได้ตำแหน่งมนตรีนำ จะส่งผลให้ผู้นั้นเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน เต็มไปด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ จะส่งผลให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนเป็นอย่างดี และมักจะได้รางวัล ได้เกียรติยศต่างๆอยู่เป็นประจำ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ชื่อคุนากร ตามหลักทักษาปกรณ์ได้ตำแหน่งศรีนำ จะส่งผลให้ผู้นั้นเจริญ และอุดมมั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สิน แก้วแหวนเงินทอง ของมีค่า ที่ดิน บ้านหลังใหญ่ รถคันใหญ่ และอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงมากล้นด้วยเสน่ห์ ไปทางไหนก็มีแต่คนนิยมชมชอบ ได้ยินแต่คำสรรเสริญ และมีคนเมตตาเอ็นดูอยู่เสมอ มักจะเป็นผู้ที่ได้รับความรักใคร่เป็นพิเศษเสมอด้วย สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ชื่อคุนากร ตามหลักทักษาปกรณ์ ได้ตำแหน่งอุตสาหะนำ จะส่งผลให้ผู้นั้นเป็นคนที่มีความอดทน มีความมานะพยายามสูง และเป็นคนที่ไขว่คว้าความสำเร็จมาได้ด้วยความพยายาม อาจจะทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างมาก แต่ก็จะได้มาซึ่งความสำเร็จ ต้องใช้พละกำลังแรงกายแรงใจของตนเอง ในการที่จะได้มา หากขยันอดทน คุณจะได้มาอย่างแน่นอน